ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแยกพอตนกฮูกกันนะคะ จากเดิมที่เราจะใช้เป็น เอ่อ ตะกร้าเนาะที่ว่าเป็นใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็เลยจะลองแยกเป็นแบบ เป็นไอ้นี่ดูนะคะ กระถางสองนิ้วเนาะ ใส่กระถางสองนิ้ว กระถางละประมาณสามสี่ สี่ห้าต้นเนาะ แล้วก็ให้เขารวมๆกันนะคะ มันจะได้แย่งอาหารกันเนาะ แล้วก็จะได้โตเร็วๆนะคะ อันนี้ก็คือจะลองลองเป็นแบบนี้ดูเนาะ ก็เลยใส่กระถางเป็นกระถางขนาดสองนิ้วนะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพอตนกฮูกนะคะ ความจริงวันนี้มีหลายพอตเลยเนาะ เพราะว่าน้องๆเขาครบ หกเจ็ด เดือนแล้วนะคะ ก็เลยจะมาแยกพอตเนาะ แต่เราก็มาเริ่มที่พอตนกฮูกก่อนนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็มีผู้ติดตามท่านหนึ่งเนาะบอกว่าให้เหมือนแยกร่างเขาก่อนนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ไม่บอบช้ำเวลาสมมติว่าเราเอาฟอร์เซปคีบไปอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้น้องเขาช้ำได้เนาะ อันนี้ก็เลยเนี่ยแยกร่างเขาออกมาก่อนเนาะ อีพอตอันเนี้ยค่ะ มันมีอยู่แค่สี่ห้าต้นเนาะ เพราะว่ามันยุบหายไปเยอะเลยเนาะ อันนี้ก็เลยเนี่ยแยกร่างเขาออกมาก่อนนะคะ เนี่ยแล้วเราก็ค่อยปลูกลงไปอีกทีหนึ่งเนาะ อันดับแรกเราก็ใส่หินภูเขาไฟรองก้นก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ดินแคคตัสเนาะที่เราผสมเองนะคะ ใส่ไปเลยนี่เนาะ เดี๋ยวเราก็หาอะไรมาทำ เขาเรียกว่าอะไร ช่องนะคะ ปลูกเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยเนาะ แล้วก็สตาร์เกิลจีลงไปด้วยเลยนะคะ ก็โรยปุ๋ยไปเลยเนาะ เราก็เอาเข้ามาใกล้ๆก่อน นี่เนาะ ปลูกรวมกันไปเลยนะคะ ให้เป็นกระ เหมือนเป็นกระจุกตรงกลางอะค่ะ ประมาณสามต้นก็ได้เนาะ อันนี้ นี่มีหน่อด้วยเห็นไหม โอ้ย ให้ให้มีช่องว่างนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ มีช่องว่างนิดนึง เขาจะได้ ขยายขยายได้อีกเนาะ แล้วก็โรย ดินญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าหิน หินประคองก็ได้นะคะ หินโรยหน้าเนาะ อันนี้ก็เอาเป็น ดินญี่ปุ่นไปกัน ก็อันนี้ก็แยกเขาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองปลูกกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาดินญี่ปุ่นนะคะโรยไปก่อนเนาะ แล้วเราก็จิ้มจิ้มปลูกเขาได้เลยนะคะ อันนี้เนาะ ก็ปลูกไปประมาณ สามสี่ ต้นเลยนะคะ เอาให้เขารวมเป็นกลุ่มเดียวกันเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวปลูกไป สี่ต้นเลย แต่ก็ไม่ต้องแบบชิดแน่นมากเท่าไหร่นะคะ ให้แบบเหมือนมีช่องนิดนึงเขาจะได้โตๆขึ้นมาได้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งโรยดินญี่ปุ่นไปก่อน แล้วก็ จิ้ม เขาไปอย่างเงี้ยได้เนาะ นี่เนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ปลูกต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเนาะ ก็สำหรับแมมนกฮูกเนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ว่าจะแยกด่างนี่นะคะ นี่ <laughs> มีอยู่ห้าต้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรา ก็จะทำเหมือนแมมนกฮูกนั่นแหละค่ะ ก็คือแยกแยกร่างเขาก่อนนะคะ อันนี้เนาะ เนี่ยก็แยกร่างเขาออกมาเลย แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จิ้มไป เหมือนกันเนาะ แยกด่างต่อเพราะว่า มีหน่อยเดียวเนาะ นี่นะคะ เนี่ยก็จะเป็นด่าง ชมพูของเรา วางไว้ก่อน ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับพอตด่างของเราเนาะ ก็มีอยู่ ห้าต้นนะคะอันนี้ เนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แมมนกฮูกแล้วก็ยิมด่างของเรานะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ